สวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีครับคุณชวรงค์และท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ก็คงทราบแล้วนะครับการชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามนะฮะซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้นะครับตอนนี้ก็ยุติการชุมนุมไปแล้วตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ อาจารย์ติดตามดูสถานการณ์วันนี้แล้วมีข้อสังเกตอะไรบ้างครับ
เออผมถามคุณชวรงค์ขออนุญาตถามก่อนนะครับว่า
ครับ
จำนวนคนมีสักเท่าไหร่ครับผมฟังมา
โอ้
แล้วบ้างอ่ะแต่อยากจะฟังคุณชวรงค์อีกทีหนึ่ง
ก็ประมาณกันอยู่ที่ประมาณสักน่าจะสองหมื่นได้นะฮะสองสามหมื่นคนนะฮะก็ไม่ไม่เต็มนะฮะแล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีประประเด็นในเรื่องของการ
อ๋อสองหมื่น
ถูกสกัดบ้างนะฮะ กลุ่มที่ ไม่สามารถจะเข้ามาในทางที่อยากเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทางฝ่ายตำรวจเนี่ยก็กำหนดให้ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าออกเพียงแค่สองทางเท่านั้นเองนะครับแต่ก็มีบางกลุ่ม
อันนี้ผมก็จะถามด้วยทีนี้ถามว่าที่ที่ว่ามีประมาณสักสองหมื่นเนี่ยคือรวมทั้งสองจุดใช่ไหมครับผมฟังว่า
เออมัน
มีจุดจากมัฆวาน
มัน มันบอกชัดเจนไม่ได้ครับอาจารย์ครับเพราะว่าอาจารย์ก็คงทราบดีนะฮะว่ามันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคน ใครจะเป็นคนประเมินใครจะเป็นคนนับนะฮะฮะ
ใครเป็นคนนับ อ่าอ่าอ่าแล้วสองหมื่นนี่ใครนับฮะ
ก็ก็ก็ประมาณการผมก็ฟังจากข่าวเนี่ยแหละครับ
โอ้ทีนี้ข่าวคือหมายถึงว่ามันก็มีทั้งผู้ชุมนุมประเมินแล้วก็ตำรวจประเมิน
ฮะ ใช่ผู้ชุมนุม นะผู้ชุมนุมก็บอกผู้
อันนี้บวกกันหารสองหรือว่ายังไงฮะหรือนักข่าวประเมิน
ผู้ ผู้ชุมนุมก็บอกห้าหมื่นนะฮะ
อ๋อครับ
ตำรวจก็คงบอกประมาณนี้นะฮะฮะประมาณ
อ๋อครับครับ
ครับ ครับ
ตกลงวันนี้เขากั้นไม่ให้เข้าไปชุมนุมหรือเขาปิดแค่บางทาง
เขาปิดแค่บางทางครับปิดแค่บางทางก็คือผู้ชุมนุมบางส่วน
หนทางเขา ยังเข้าได้อยู่โอเค
อ่าเข้าได้ฮะแต่ว่าผู้ชุมนุมบอกว่ามันเดินไกลอ่าต้องการที่จะเข้าในบางจุดเช่นโดยเฉพาะ
ไม่สะดวก แล้วจุดที่ปะทะเนี่ยคือปะทะเพราะว่าอยากจะเข้าในจุดจุดนั้นที่ตำรวจให้ผ่านก็เลยเกิดการปะทะขึ้นมา
จุด อ่าจุดที่ตำรวจไม่ให้ผ่านอ่าจุดตำรวจไม่ให้ผ่านเพราะว่าตำรวจอ้างว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เอ่อจะต้องผ่านทำเนียบรัฐบาลนะก็เกรงว่าผู้ชุมนุมนั้นจะไป
อ๋อเข้าใจแล้วคือเกรงว่าจะไปล้อมทำเนียบ
อ่าไป อ่าไปล้อมทำเนียบหรือไปอะไรต่างอ่า
ก็เลยปิดไม่ผ่านดังนั้นก็พูดได้ว่าเขา ยังไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นการปิดไม่ให้ชุมนุมไม่ให้เข้ามาชุมนุมใช่ไหมฮะแต่ทำให้ไม่สะดวก
ไม่ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ทำให้ไม่สะดวกครับคือปิดถนน
อ่า ไม่สะดวกอ่า
ปิดถนนเรียกว่ารอบเลย
อ๋อแต่ยังมีช่องให้เข้ามาได้
อ่ามีช่องให้เข้ามาได้ครับฮะ
แล้วตรงพื้นที่ที่เป็นลานพระรูปทรงม้าซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยคน
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่คุณชวรงค์
ผมประมาณไม่ได้อาจารย์คือมันก็ถึงไม่ถึงขนาดเต็มมากนะฮะเพราะว่าเขาเขาตั้งเวทีนี่ก็
เขาฟังว่าคุณชวรงค์ก็ไปด้วยเมื่อกี้ผมฟังตอนระหว่างขับรถเนี่ยได้ยินผมได้ได้ฟังในเบรกนั้นอยู่ฮะเบรก
<laughs> ไป ไปก็ไปแบบแวบๆนะฮะไปก็ไม่ได้ไปเดินสำรวจรอบทั้งทั้งที่ชุมนุมเพราะว่าเพราะว่าเน้นไปพบกับแกนนำมากกว่า
ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม อืม ครับ ครับครับครับ
ฮะ ฮะ
ผมคิดว่าวันนี้ก็หวาดเสียวนะคุณชวรงค์ก็พูดใช่ไหมครับเมื่อเบรกเบรกแรกอะว่าแหมวันนี้ก็หวาดเสียว
วัดเสีย ฮะ อืม
ก็ดีใจที่ยุติการชุมนุมไปได้ใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่ว่าคุณชวรงค์กับคุณอมรรัตน์ก็ประเมินว่าอาจจะมีอีกใช่ไหมฮะรอบต่อไป
ก็คิดว่าน่าจะมีเป็นระยะระยะนะฮะ
คืออย่างนั้นก็ยิ่งจำเป็นนะครับที่เราต้องช่วยกัน ทำยังไงครับไม่ให้วันนี้มันเป็นบทเรียนอ่ะความจริงบทเรียนมันควรจะมีมาตั้งตั้งแต่เมื่อ
ฮะ
หลายๆครั้งที่ผ่านมาแล้วล่ะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งปีห้าสองปีห้าสาม
ฮะ ฮะ
นะครับแต่ว่าก็ยังดูเหมือนว่าเรายังไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรกันเท่าไหร่ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อคือถ้าเรียนรู้ก็เรียนรู้ในทางที่จะทำให้ยกระดับแต่ละฝ่ายกันขึ้นไปมากกว่า
อืม
คือไม่ได้เรียนรู้ในแง่ทำให้ลดระดับลงมาสู่ความ สันติเนี่ยอันนี้เราไม่ค่อยเรียนรู้เราเรียนรู้แบบแก้เกมกันแล้วแก้เกมแต่ละครั้งนี่มีแต่ยกระดับรุนแรงขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อที่
ฮะ อืม
ที่น่าเป็นห่วงนะครับคือผมคิดว่า
ฮะ
รัฐบาลเองเขาไม่ทราบว่าไป ประเมินสถานการณ์เช่นไรหรือว่ามีข้อมูล วงในอะไรบางอย่าง
ฮะ
ขนาดไหนนะครับ
ฮะ
ถึงได้ตัดสินใจประกาศ ใช้กำหนดเป็นพื้นที่ความมั่นคงตามพรบความมั่นคงภายในราชอาณาจักรใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าผมวิเคราะห์สองอย่างนะฮะคุณชวรงค์ เอ่ออันที่หนึ่งคือตำรวจคงขอ
อืม
ตำรวจคงคิดว่าใช้กฎหมายธรรมดาเนี่ยเขามีแค่พรบ ทางหลวงพรบจราจรอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาคิดว่าเขาเอาไม่ไหว
ฮะ ครับ
เขาขออำนาจพิเศษตามกฎหมายพิเศษ
ฮะ
ผมเข้าใจว่ารัฐบาลเองถ้าผมอ่านใจเนี่ยนะครับถ้าผมเป็นรัฐบาล นะครับผมก็รู้นะครับว่าการที่เราไปประกาศ ดักไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
มันเป็นการยกระดับ ขึ้นมาด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับดีกรีของความร้อนแรงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วอาจจะสุ่มเสี่ยงกับการเป็นการยั่วยุให้คนมามากขึ้นได้ด้วย
อืม
นะครับแต่ผมเข้าใจว่าตำรวจคงคงจะขอ นะครับตำรวจเองก็ เรียกว่าคงเห็นว่าตัวเองเนี่ยนะครับคนมากันเยอะในแง่ของเอากำลังตำรวจมาเยอะห้าหมื่นคนนะฮะแต่ว่าอำนาจเนี่ยมีอำนาจจับกุมตามพรบธรรมดา
อืม ฮะ ครับ
กฎหมายธรรมดาก็คงไม่สบายใจนะฮะ
อืม
แล้วผมเข้าใจ วิเคราะห์อีกอันหนึ่งว่า
อืม
ผม ผมวิเคราะห์ว่ารัฐบาลเองพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้กลัว ผู้ชุมนุมมากนักนะ คือคุณชวรงค์สังเกตไหมครับว่าทำไมสองครั้งนี้ประเมิน
อืม
ประเมินต่างกันมากเลยครั้งแรกที่สนามม้านางเลิกดูเฉยๆไม่ให้น้ำหนักไม่ให้ราคา
ฮะ ครับ
แต่พอครั้งนี้ประเมินเวอร์เลยครับ
อืม
แล้วมาตรการรับมือก็เวอร์คือครั้งแรกก็แทบไม่ทำอะไรแต่ครั้งนี้ก็ทำจน
อืม
ผมคิดว่ามันเกินเกินเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะครับสิ่งที่เป็นมาตรการของรัฐบาลคือกลายเป็นการเติมเชื้อเข้าไปกลายเป็นการไปเพิ่มดีกรี
อืม ครับ อืม
กลายเป็นการยกระดับซะเองจากฝ่ายรัฐบาล
ฮะ
นะครับผมว่าตรงนี้ คุณชวรงค์ประเมินว่ายังไงตื่นตระหนก หรือว่าเจอเจอเจอเขียนเสือให้วัวกลัวนี่ผมก็
ก็ ก็ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเพราะว่าที่ที่ดูแล้วเนี่ยก็คือฝ่ายรัฐบาลก็พยายามที่จะ บอกว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ธรรมดาน่าจะอาจจะมีความรุนแรงมีต่างๆนะก็ยกเป็นเหตุต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะ
ผมคิดว่ารัฐบาลเขาก็คงจะสรุปจาก
เพื่อที่
ปีห้าหนึ่งอ่ะ
ครับ
นะครับปีสองห้าหนึ่งที่รัฐบาลคุณสมชายถูกล้อมทำเนียบถูกบุกเข้าไปในทำเนียบ
ครับ อืม
นะครับรัฐบาลคุณสมัครก็โดนตอนที่เข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาคงจะไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนั้นอีก
อืม
ผมเข้าใจว่าเขาคงกลัวด้วยนะครับที่ทางผู้ชุมนุมแกนนำก็ประกาศว่าจะให้จบ นะฮะมีไม้เด็ดใช่ไหมฮะที่จะไม่ชนะจบเร็วอะไรเงี้ยเขาคงเขาคงต้องนึกแหละเขาคงจินตนาการแหละเอ๊ะ
ฮะ ให้จบเร็ว ฮะ ครับ
ให้จบเร็วเนี่ยมันทำยังไง
อืม
ขนาดพันธมิตรทำถึงขนาดยึดทำเนียบมาแล้วนะครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะก็ยังยังยังไม่จบนะยึดสนามบินมาแล้วก็ไม่จบใช่ไหมฮะแล้วเขาที่ว่าจบเร็วเนี่ยคืออะไร
ครับ อืม
นะครับก็เลยทำให้เป็นข้อที่ ถ้าผมจะวิเคราะห์เนี่ยนะฮะผมคิดว่าอันที่หนึ่ง รัฐบาลอาจจะหนึ่งอันที่หนึ่งคือตำรวจเนี่ยต้องการ
ฮะ
นะฮะอำนาจเพิ่มเติมต้องการอำนาจตามกฎหมายพิเศษกฎหมายความมั่นคงนะฮะเพราะอำนาจธรรมดาตำรวจคิดเกรงว่าจะเอาไม่อยู่อันที่สองคือว่า
ครับ
รัฐบาลเองก็คงกลัว
อืม
ไม่ใช่กลัวผู้ชุมนุมอย่างเดียวหรอกครับแต่ว่าผมคงกลัวทหาร
ฮะ อ่า ครับ
ผมว่าคงกลัวปฏิวัติอะ
ครับ
ผสมลงกันเข้ามานะครับมีสัญญาณเช่น เอ่อเอ่อใครต่อใครนะครับจากซีกที่ที่เคยร่วมกับพันธมิตรมา
ครับ
ซีกที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทางตรงทางอ้อมกับสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้ามาเนี่ยผมว่ารัฐบาลคงกลัวตรงเนี้ยพอสถานการณ์เกิดมันลุกลามขึ้นมาก็จะเป็นเหตุให้ทาง
อืม
ฝ่ายนะครับ บางส่วน
ครับ
นะครับในกองทัพอาจจะถือเหตุถือเป็นเหตุ หรือผู้นำกองทัพถือเป็นเหตุในการยึดอำนาจ
อืม
ดังนั้นก็เลยตัดไฟต้นลมก็เล่นเล่นมาตรการที่เรียกว่า ตรงมิสกวันเนี่ยตรงไปทำเนียบเนี่ยยังไงก็ผ่านไม่ได้
อืม ครับ
นะครับคงคงจะเป็นตรงนี้ฮะคงไม่อยากเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคุณสมชายเข้าประชุมทำเนียบไม่ได้เลย
อืม
สมัยเป็นนายกอะไรก็คงจะเป็น
ฮะ
ประมาณนั้นนะครับผมเข้าใจว่านี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมก็ประเมินว่า
ฮะ
สุภาษิตไทยเขาเรียกว่าเขียนเสือให้วัวกลัว
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าแกนนำของ องค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยก็ดูจะเขียน เขียนเสือได้ตัวใหญ่นะครับอาจจะมีมาเท่าไหร่
อืม ฮะ
ห้าแสนคนอะไรนี้ใช่ไหมฮะ
ห้าแสนฮะ
เออมีการจบภายในวันเดียวมีมาตรการที่เอาชนะได้อย่างแน่นอนล้มรัฐบาลได้แน่อะไรเงี้ยผมคิดว่า
ครับ ฮะ
ไอ้ตรงเนี้ย มันมันก็เป็นเสือตัวใหญ่ที่รัฐบาลก็คงจะ คิดคิดหลายตลบนะครับก็เลยเจอก็เลยทำให้มาตรการออกมารับมือเนี่ยก็เลยผมเข้าใจว่าก็เกินกว่าพอดีไปหน่อย
อืม
นะครับแล้วข้อสังเกตประการต่อมาคือว่าเกิดที่หนึ่งผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยตื่นตระหนกไป
ฮะ ครับ
นะครับงานนี้งานนี้ตื่นตระหนกไปนะครับไปเป็นกลายเป็นฝ่ายยกระดับตัวเองเมื่อผมเทียบกับสมัย
อืม ฮะ
แม้กระทั่งสมัยที่เป็นยุคบ้านเมืองเป็นเผด็จการนะครับ
ฮะ
นะครับอย่างช่วง สมัยก่อนหน้าเกิดเหตุการณ์พฤษภาคมสองห้าสามห้านะครับ
ครับ
รัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรเนี่ยเป็นทหารแท้ๆเนี่ยดูยังจะให้คือไม่เคยขวางให้คนมาชุมนุมอ่ะไม่ถึงขนาดนั้น
ฮะ
นะครับก็ปล่อยพอสมควร
ฮะ
นะครับหรือว่า ถ้ามีการ ขวางนะครับถ้ามีการดันๆกันหน่อยก็จะยอมปล่อยอ่ะ
ครับ
นะครับก็จะค่อนข้างเป็นแบบนั้นแต่ครั้งนี้เหมือนกับว่ายังไงก็ไม่ยอม
ฮะ
นะครับเมื่อเทียบกับสมัยหรือล่าสุดหรือหรือหรือครั้งครั้งปีห้าหนึ่ง
อืม
คงจำกันได้ใช่ไหมครับตอนพันธมิตรจะบุกไปหน้าทำเนียบอ่ะ
ครับ
เหมือนกับดันๆกันหน่อยตำรวจก็ปล่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้คือยังไงก็ไม่ยอม
ฮะ
นะครับอันนี้ผมคิดว่า ข้อสังเกตข้อต่อมาของผมคือว่า เรื่องการใช้แก๊สน้ำตาของตำรวจเนี่ย
ครับ
คุณชวรงค์ว่าเร็วไปไหม
เอ่อก็กำลังจะถามอาจารย์อยู่เหมือนกันเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยมันก็เอ่อมีข้อที่น่าจะเป็นข้อกฎหมายที่อาจจะต้องไป เอ่อถกเถียงกันต่อนะครับผมไม่ทราบอาจารย์ตามเรื่องที่เอ่อทางศาลปกครองเนี่ยได้วางมาตรการในเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมไว้จำได้หรือเปล่าอาจารย์
อ่าอันนี้แหละผมเข้าใจว่ามันเลยเป็นเหตุหรือเปล่าที่เขาเลยขอประกาศพรบความมั่นคงอ่ะ
ฮะ
นะครับเพื่อให้อิสระมากขึ้นไงถ้าเป็นกฎหมายธรรมดาก็จะถูกก็จะถูกไอ้ข้อกำหนดต่างๆของศาลปกครองเนี่ย
ก็คือ ฮะ ฮะ ฮะ
รัดเอาไว้หรือเปล่านี่ผมว่าน่าจะเป็นเหตุที่ตำรวจก็เลยขอไง
อืม อ๋อ
นะครับ
หมายความว่าเมื่อเมื่อใช้พรบความมั่นคงแล้วไม่ต้องทำตามเอ่อกรอบที่ศาลปกครองวางไว้หรืองั้นอย่างนั้นเหรอฮะ
เรื่องนี้ผมขอไปเช็คในพรบความมั่นคงอีกทีนะครับมันก็เหมือนกับเอ่อ
ฮะ
คือถ้าเป็นพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับไม่อยู่ในเขตหน้าศาลปกครองเลยไง
ฮะ ครับ
แต่พรบความมั่นคงมันมีระดับที่มันมันเบากว่า
ฮะ
นะครับขออนุญาตไปตรวจสอบแต่ผมเข้าใจว่าตำรวจเองเนี่ยก็ เอ่อ กรณีของการที่เป็นบรรทัดฐานครั้งแรกจากศาลปกครองเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในปีพศสองห้าสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่หน้าโรงแรม เจ พี หาดใหญ่เมื่อตำรวจไปสลายการชุมนุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ตอนนั้นตำรวจเขาก็ใช้มาตรการตามกฎหมายธรรมดา
ฮะ
นะครับศาลปกครองท่านก็มีเริ่มมี กฎกติกาหมายถึงว่าบางบรรทัดฐานออกมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมเข้าใจว่าตำรวจเองก็อยากต้องการที่จะมีอิสระมากขึ้นอำนาจ ถูกควบคุมน้อยลงเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุแล้วตัวเองก็มีอำนาจมากขึ้นด้วยนะฮะก็คงเป็นเหตุเหตุหนึ่งอันนี้ผมว่าเป็นด้านในด้านของตำรวจเนี่ยครับผมคิดว่าวันนี้เสี่ยงนะฮะ
ฮะ
เออคือที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้แก๊สน้ำตาเมื่อไหร่เรื่องมันลุกลามทุกทีเลย
ครับ
นะครับวันนี้ก็โชคดีที่มันไม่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 บานปลายมากไปกว่านี้นะครับ
อืม
ทีนี้อยากจะมองในด้านของของผู้ชุมนุมบ้าง
ครับ
นะครับผมเองไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับกับการชุมนุมเอ่อที่มีเป้าหมายที่จะเป็นการล้มรัฐบาลน่ะ
อืม
คือในประเทศที่ประชาธิปไตยมั่นคงทั้งหลายแล้วในยุโรปหรืออเมริกานะครับเขาชุมนุมกันเนี่ยเขาชุมนุมเพื่อจะแสดงออก
อืม
ซึ่งความคิดเห็น
ครับ
นะครับให้รัฐบาลได้เห็นให้นักการเมืองได้เห็นนะครับว่าประชาชนต้องการอะไรมีความคิดอย่างไร
อืม
นะครับแต่การชุมนุมกันเพื่อขับไล่รัฐบาลเนี่ยนะครับมัน
ฮะ
มันมันเป็นสิ่งที่ รัฐบาลมาตามวิธีทาง
ฮะ
มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับแล้วจะไปก็ไปตามรัฐธรรมนูญไปตามกฎตามกติกาใช่ไหมครับคือหมายถึงว่าถ้าหากว่าประชาชนชุมนุมกันแล้วไล่รัฐบาลได้ประชาชนฝ่ายที่
ครับ
ฝ่ายที่เอ่อต้องการให้รัฐบาลอยู่อะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเขาก็ชุมนุมมั่งใช่ไหมฮะแล้วก็วัดกันว่าจำนวนคนใครมากกว่ากันเหรออะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเป็นประเด็นคือผมหมายถึงว่า
อืม ครับ
เอ่อเป็นไปได้ไหมคุณชวรงค์ผมเนี่ยวิเคราะห์ว่า ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็ตกอยู่ใน อยู่ใน ภายใต้อิทธิพลของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก เนี่ยมาก
อืม
มันเป็นความทรงจำนะฮะของของภาคประชาชน
ครับ ฮะว่า
หรือหรือผู้ซึ่งต้องการใช้ภาคประชาชนหรือในนามของภาคประชาชนในการจะเคลื่อนไหวเพื่อเพื่อเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
อืม
ว่า สิบสี่ ตุลาคมมันคือเหตุการณ์ที่พลังประชาชนหลายแสนคนนะครับ
อืม
สามารถที่จะโค่นล้มรัฐบาลของ จอมพลถนอมกิติขจรได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นความทรงจำนะครับในทางการเมืองของประเทศไทยว่าถ้าต้องการล้มรัฐบาลต้องม็อบให้ได้หลายแสนคนนะครับถ้าถึงหลายแสนคนห้าแสนคนเมื่อไหร่แบบ
ฮะ อืม
สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกก็ล้มรัฐบาลได้แน่ นะครับไอ้ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผมเข้าใจว่า
ฮะ ครับ
ถ้าเราพูดกันจริงๆเนี่ยคุณชวรงค์
ครับ
สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ใช่ล้มรัฐบาลเพราะการชุมนุมนะฮะ เพราะการชุมนุมจริงๆเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
กับเรียกร้องให้ปล่อยตัวสิบสามกบฏที่เขาจับตัวไปใช่ไหมครับสิบสามกบฏที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ครับ
และปรากฏว่ากลางดึกคือวันชุมนุมจริงๆเนี่ยนะครับที่ออกมาที่นอกธรรมศาสตร์เนี่ยคือสิบสาม สิบสามตุลาคมสองห้าหนึ่งหกใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อเมื่อเขามาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วจากนั้นก็ย้ายมาที่ลานพระรูปทรงม้าเนี่ยนะครับในตอนเย็นเนี่ยตกดึกของคืนวันที่สิบสามตุลาคมรัฐบาลยอมนะครับที่จะปล่อยตัวสิบสามกบฏแล้วก็ให้มีรัฐธรรมนูญและมีการเลือกตั้งโดยเร็ว
ครับ ครับ
นะครับนิสิตนักศึกษาก็พอใจนะครับ
อืม
ก็แต่ว่านอนที่ลานพระรูปต่อเพราะว่ารอรถเมล์ฮะรอตีห้ารถเมล์มาไง
อืม อืม
คือสลายการชุมนุมแล้วครับ
ครับ
แต่เหตุมันลุกลามขึ้นมาเป็นความรุนแรงก็เพราะว่านักศึกษาเนี่ยจะเดินผ่านหน้าศูนย์จิตรลดาเพื่อเดินขึ้นรถเมล์เนี่ยนะครับก็เจอตำรวจขวางไว้แล้วก็แบบนี้แหละครับดันไปดันมากลายเป็นแก๊สน้ำตากระบองแล้วแค่นั้นเองครับลุกลามไปเป็นเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมาเลยแล้วพอมีคนตายขึ้นมานะครับเจ็ดสิบสองคนคือตำรวจเอาไม่อยู่ก็เอาทหารมาคุมแทนสุดท้ายเนี่ยสถานการณ์มันบานปลายคุมไม่อยู่แล้วนะครับจอมพลถนอมกิติขจรจึงต้องลาออก
อืม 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 ครับ ครับ
สรุปสรุปบทเรียนของ สิบสี่ ตุลาคมเกิดอะไรครับการที่จอมพลถนอมกิติขจรลาออกเนี่ยไม่ใช่เพราะ การชุมนุมแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เพราะมีคนตาย
ฮะ อืม
พฤษภาคม สองห้าสามห้า เนี่ยก็ได้อิทธิพลจาก สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก โดยตรงอันนี้ผมพูดได้เพราะผมอยู่ในช่วงนั้น
อืม
นะครับเราก็เรียกร้องให้พลเอกสุริญญาลาออกใช่ไหมครับด้วยความเชื่อว่าถ้าเกิดมี ประชาชนชุมนุมเป็นแสนคนก็จะล้มรัฐบาลได้
ฮะ
แต่ผลคือถึงแม้พลเอกสุรินดาคราประยูรต้องลาออกนะครับแต่ว่าผลที่ต้องลาออกเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากการชุมนุมโดยตรงแต่เป็นเพราะมีคนตายและสถานการณ์ลุกลามบานปลาย
ฮะ อืม
นะครับพลเอกสุรินดาคราประยูรจึงต้องลาออกเพื่อให้สถานการณ์กลับมาสู่ภาวะปกติ
ครับ
ว่าง่ายคือที่มีการลาออกทั้งสองครั้งในเหตุการณ์สองเหตุการณ์คือสิบสี่ตุลาหนึ่งหกกับพฤษภาสามห้าเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ลาออกจากการชุมนุมโดยตรงนะครับคุณชวรงค์
ฮะ
แต่เพราะมีคนตาย
อืม
ผมเข้าใจว่าข้อเนี้ยเอ่อภาคประชาชนหรือหรือว่าในนามของภาคประชาเคลื่อนไหวในนามของภาคประชาชนเนี่ยต้องต้อง ต้องตระหนักความข้อนี้ให้มาก
อืม
นะครับไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเข้าใจตลอดนะครับว่าถ้าหากคนเป็น เราล้มรัฐบาลได้ด้วยคนหลายแสนคนเนี่ยนะครับแล้วมันก็นำไปสู่เหตุการณ์รุนแรง
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ประเด็นของผมพูดต่อมานะครับคุณชวรงค์ก็อยากจะให้ดู วิเคราะห์การชุมนุมใหญ่ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมา
ครับ
นะครับเราประเมินผลสิครับ ว่าการชุมนุมใหญ่คนเป็นแสนคนเนี่ยมันได้ผลขนาดไหนผมหมายถึงวิธีการเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ขนาดไหน
อืม ฮะ
คือมันต้องมีการประเมินผลนะ
อืม
ถึงได้เกิดการเรียนรู้ใช่ไหมครับปรากฏว่าตอนที่คุณสมัครไปเนี่ยนะครับแต่คุณพันธมิตรก็ว่าเขาชนะใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คุณสมัครเนี่ยไปเพราะคำที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับ
ฮะ
ส่วน คุณรัฐบาลคุณสมชายล้มไปเนี่ยก็ ตอนที่พันธมิตรอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมครับพันธมิตรก็ประกาศชัยชนะใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ล้มไปก็เพราะ คำวินิจฉัยยุบพรรค พลังประชาชนของศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
อืม ครับ
ถ้าประเมินผลจริงๆเนี่ยนะครับก็ถ้าจะประเมินว่าโอ้ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแบบนี้ก็เพราะการชุมนุมพันธมิตร ได้ไหม
ฮะ อืม
วิเคราะห์แบบนี้ไปก็กลายเป็นศาลตัดสินตามม็อบสิครับ
อืม
อยากให้ศาลตัดสินแบบไหนก็ม็อบกันอย่างนั้นแหละครับก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อืม
หรือว่าในส่วนพอพอต่อมาเป็นการชุมนุมของนปชบ้างรอบแรกปีห้าสองช่วงสงกรานต์ก็ไม่ชนะใช่ไหมฮะ
ฮะ
พอรอบปีห้าสามก็จบด้วยเหตุการณ์นองเลือด
อืม
นะครับแล้วแถมเป็นเหตุการณ์นองเลือดที่ไม่เปลี่ยนแปลงรัฐบาลอีกด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับในปีห้าสาม
ครับ
ว่าง่ายๆคือถ้าประเมินผลของการชุมนุมขนาดใหญ่ เราจะพบว่าผล มันกดดันครับมันกดดันแต่มันไม่ได้ผลครับ
อืม
เนี่ยอันนี้คือข้อที่เอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยจากนี้ไปเราทบทวนกันหน่อยไหมว่าการชุมนุมใหญ่ของคนเยอะๆเป็นแสนคนเนี่ยนะครับแล้ว
ครับ
ถ้าชุมนุมเฉยๆเป็นการแสดงออกเป็นประเด็นประเด็นไปว่าเรียกร้องอะไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับโครงการจำนำข้าวหรือว่าเรื่องใดประชานิยมหรืออะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าเป็นการชุมนุมเพื่อล้มรัฐบาล
อืม
ผมว่าเราต้องทบทวนกันใหม่แล้วครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมความเห็นส่วนตัวความเห็นของผมเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐบาล ถ้าเข้ามาจากการเลือกตั้ง นะครับและยังไม่ได้ทำอะไรผิด อย่างชัดแจ้งเนี่ยนะผมว่าผมว่าจะไปขับไล่เขาเนี่ยนะครับก็ต้องนึกถึงคนที่เลือกเขาเข้ามาด้วย
อืม
ผมว่าประชาธิปไตยก็แบบเดียวกันแข่งกีฬานะคุณชวรงค์
ฮะ
นะครับเราจะชอบใจไม่ชอบใจทีมที่ชนะแต่ว่าเมื่อเขาชนะมาก็ต้องให้เขาชนะแหละครับเราต้อง
อ่า
ไอ้สี่ปีข้างหน้าก็ว่ากันใหม่
อาจารย์ปริญญาฮะมันมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับเขาบอกว่าการชุมนุมทางการเมืองเพื่อที่จะ
นะครับ
ขับไล่รัฐบาลเนี่ยเขาบอกในระยะหลังเนี่ยนะครับมันพอพอเดี๋ยวมันสลับข้างสลับกันไปสลับกันมาเนี่ย มันมีเรื่องของที่เขาใช้คำว่าอะไรนะยกระดับการชุมนุมเนี่ย นะฮะ
กับพันธมิตรเริ่มใช้ก่อนนะ
อ่าเพื่อที่จะเอ่อเพื่อที่จะเผด็จศึกรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะจะมีเรียกว่ามีกลเม็ดเด็ดพรายมีอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมามากขึ้นนะฮะอันนี้
ซึ่งมันไม่ได้ผลคุณชวรงค์คุณชวรงค์ดูสิครับตอนที่พันธมิตรล้อมทำเนียบ
อ่า ฮะ
คุณสมัครก็ไม่กลัวใช่ไหมฮะบุกเข้าไปในทำเนียบคุณสมัครก็ไม่กลัวใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ
ที่ล้มไปก็เพราะว่า คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
อืม
รัฐบาลสมชายนะครับว่าโดนพันธมิตรเขาก็บุกเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิเขาก็อยู่ยังอยู่นะฮะยังยื้ออยู่ด้วยซ้ำไป
อ่า ฮะ ฮะอันนี้เขาเขาก็มีข้อสังเกตอย่างเงี้ยฮะบอกว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไปมัวแต่ไป
นะครับ
อะไรอ่ะมัวแต่ไปชักช้ามัวแต่ไป เอ่อมีมาตรการหรือว่าการยกระดับที่มันไม่เด็ดขาดเนี่ยก็เลยแล้วก็มันก็ต้องไปชุมนุมยืดเยื้อเขาบอกว่าในระยะหลังเนี่ยก็คือเอ่อทุกคนเรียนรู้บอกแล้วบอกว่าถ้าจะเผด็จศึกนี่ต้องรีบรีบเร็วๆไม่ให้มันยืดเยื้อ
ซึ่งไม่มีทางครับคุณชวรงค์จะเปลี่ยน
อืม
มันกดดันนะฮะแต่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ
ฮะ
อันนี้อันนี้เมื่อกี้ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือต้องการให้เราเรียนรู้แล้วลองประเมินผลดู
ครับ
ท่านผู้ฟังนะครับอาจจะเห็นต่างจากผม ก็สุดแท้แต่แต่ว่าผมอยากให้เราประเมินผลดูครับ
อืม
เราจะพบว่ามันไม่ได้ผลนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้ผลโดยตรงนะครับในเรื่องของการมันกดดันครับ มันกดดันแต่รัฐบาลเขาไม่ยอมคือมันคือการบังคับด้วยการใช้มาตรการไปบังคับต่างๆแล้วไอ้การบังคับเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้วิธีการที่มันมันกดดันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเชื่อว่ายิ่งกดดันมากยิ่งบังคับได้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม ฮะ
รัฐบาลก็ไม่ยอมครับ
อืม
ยังไงก็ไม่ยอมที่ผ่านมานะครับสุดท้ายมันก็จบลงด้วย ความรุนแรงอันนี้คือข้อที่ผมอยากให้เราได้ประเมินผลนะครับ
อืม ฮะ
คือผมคิดว่า อย่างข้อหนึ่งที่เราเราใช้เป็นข้อ นะครับในการขับไล่รัฐบาลข้อหนึ่งคือรัฐบาลเนี่ย
ครับ
อย่างพรรคเพื่อไทยก็ถูกโจมตีว่าซื้อเสียงมาใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ซื้อเสียงเข้ามา
ฮะ
ผมเรียนว่าใครซื้อเขียงเข้ามาใครซื้อเสียงเข้ามาแล้วก็มีกระบวนการตามรัฐธรรมนูญและกระบวนการตามกฎหมายเลือกตั้งในการจัดการมีกกตมีศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งก็ต้อง มีหลักมีข้อกล่าวหาก็ว่ากันไปตามกระบวนการอ่ะ
อืม
เพราะแบบนี้มันก็กล่าวหากันได้หมด ด้วยความเคารพนะครับเราจะเห็นด้วยหรือไม่จะชอบหรือไม่กับรัฐบาล
ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่า กระบวนการ นะครับถ้าเขามาตามวิถีทางก็ต้องไปตามวิถีทางครับการชุมนุม เพื่อจะล้มรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าเราต้องคิดกันใหม่
อืม
นะครับว่ามันเป็นหนทางนะครับของวิถีทางที่พึง พึงจะใช้ต่อไปหรือไม่นะครับเพราะในเมื่อ ถ้าเกิดชุมนุมกันแล้วขับไล่รัฐบาลในฝ่ายซึ่งอยากให้รัฐบาลอยู่เขาก็ชุมนุมบ้างใช่ไหม
อืม
เพียงแต่คนเสื้อแดงเนี่ยผมเข้าใจเขาอยากแสดงพลัง
ครับ
มากนะแต่เขาคงเกรง
อืม
เขาก็สรุปบทเรียนจากสิบเก้ากันยาใช่ไหม
ฮะ
อ่าว่าสิบเก้ากันยาเนี่ย ข้อข้ออ้างข้อหนึ่งที่ใช้คือว่า เกรงว่าจะเกิดการปะทะของประชาชนทั้งสองฝ่าย
ครับ
ใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็กลัวถ้าเกิดเสื้อแดงออกมาบ้างแล้วเกิดมันก็จะกลายเป็น กลายเป็นข้ออ้างหรือกลายเป็นเหตุผลนะครับที่นำไปสู่การยึดอำนาจ
อืม
นะครับเสื้อแดงก็เลยดีรออยู่
อืม
เอาละครับทั้งหมดเนี่ยนะครับพูดที่เราช่วยกันวิเคราะห์เนี่ยคือเพื่อให้เราเพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมียกหน้าอีกใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็คงต้องรอฟังว่าทางฝ่ายองค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยเขาจะประเมินว่ายังไง
ฮะ
นะครับก็คงไม่ไม่พ้นหรอกให้ใช้เดานะก็คงไม่พ้นที่จะวิจารณ์ตำรวจ
เออ
นะครับส่วนตำรวจก็จะบอกวิจารณ์รัฐบาลด้วยนะครับฝ่ายค้านก็คงร่วมถล่มผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งนะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงนี้ด้วย
<laughs> ครับ อืม
ส่วนตำรวจก็คือกลับกันตำรวจก็ ก็บอกว่าตัวเองทำ พอสมควรแก่เหตุแล้ว
ฮะ
ผู้ชุมนุมเนี่ยไปดันนะครับเรื่องผู้ชุมนุมไปดันนี่ก็เรื่องนึงนะครับผมคิดว่า คือ การชุมนุมโดยโดยสันติก็ต้องไม่สร้างเงื่อนไขด้วยผมว่าการไปดันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
การพยายามตะลุยฝ่าอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเงื่อนไขไปสู่ความรุนแรง
อืม
ด้วยนะครับผมหมายถึงว่าคือเรื่องของการที่ทำให้สถานการณ์ไม่รุนแรง
ครับ
ทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมและฝ่ายผู้ควบคุมการชุมนุมเนี่ยต้องช่วยกัน
ครับ
นะครับและผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าหากให้สองฝ่ายมาสรุปบทเรียนกันหน่อยไหมมาเจรจาคุยกันหน่อยซิที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนทำไมลุกลามมันแบบนี้
อืม
เพื่อครั้งหน้าถ้าจะมีอีกจะได้ไม่เกิดเหตุอีกผมว่านี่คงเป็นประโยชน์ครับ
อืม ฮะนะนะก็การชุมนุมในบ้านเรานะฮะก็ยังเรียกว่าเกิดขึ้นมาหลายครั้งแต่ว่าเราก็ยังไม่ค่อยเรียนรู้กันเท่าไหร่
เรียนรู้น้อย
นะ เรียนรู้น้อย
คือผมเรียนผมว่าเราเรียนรู้แต่เพียงอย่างที่คุณชวรงค์ว่าเมื่อกี้
ฮะ
เรียนรู้แต่แบบที่จะยกระดับให้มันรุนแรงขึ้นอ่ะ
เอออยากจะแบบอยากให้จบเร็วไงคือแบบน็อกสองยกเลยเพราะว่าเพราะว่ารู้ว่า
เออแต่ไม่ได้เรียนรู้ในทางที่แบบว่าทำยังไงให้ไม่นองเลือดเออไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องในข้อนี้เออ
ฮะ ฮะเพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะยืดเยื้อไปถึงสิบยกสิบห้ายกนี่จะไม่ไหวนะฮะก็เลยทุ่มเทสรรพกำลังบอกให้จบในยกสองยกซะจะได้เรียบร้อย
นั่นเลยครับรัฐบาลก็เลยต้องเอาก็เลยประกาศพรบความมั่นคงมั่ง
อ่า
นะครับเอาตำรวจมากันอย่างหนักนะครับ
เอามาเกือบทั้งประเทศเลย
ที่จะไม่ผ่านไปเออคือมันก็คือทั้งสองฝ่ายมันก็ยกระดับทั้งคู่อ่ะ
ฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเออ
ฮะ
ครับซึ่งไม่เป็นผลดีเลยนะฮะต่อวิถีทางประชาธิปไตยครับ
เอาละครับ ครับ ฮะเอาละครับนี่ก็เป็นมุมมองการวิเคราะห์นะครับเรื่องการชุมนุมวันนี้ของอาจารย์ดรปริญญานะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ปริญญาครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตรกุลนะครับจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับภาควิชากฎหมายมหาชนนะครับก็มาวิเคราะห์กันในเรื่องของการ ชุมนุมในวันนี้นะครับที่ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจหลายเรื่องด้วยกันนะครับก็คงจะได้ติดตามกันต่อไปครับวันนี้เวลาของรายการถกประเด็นนะครับก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับต้องลาฟังไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ